ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านมากครับเป็นยังไงบ้างครับ12 วาระเปลี่ยนประเทศไทยกับ20 speaker ตัวแทนทีมบริหารรัฐบาลประชาชน ได้กลิ่นความเจริญกันบ้างไหมครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ ผมต้องบอกว่าตัวแทน speaker เมื่อสักครู่นี้ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ของทีมบริหารในรัฐบาลประชาชนเท่านั้นครับ ดังนั้น วันนี้ผมขอใช้ช่วงเวลาสุดท้าย ในการประกาศชื่อ ทีมบริหารรัฐบาลประชาชน ต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ เริ่มตั้งแต่คนแรกครับ เป็นใครคนอื่นไม่ได้ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิครับ ทีมบริหารด้านแรก ด้านการปฏิรูปรัฐ แคนดิเดตรองนายกรัฐมนตรี ด้านการปฏิรูปรัฐสิริกัญญา ตันสกุล ที่ใหม่ของเราไม่ได้มาคนเดียว ทีมบริหารด้านการปฏิรูปรัฐครับอิสริยะไพรีพ่ายฤทธิ์ คนต่อไปครับ ไม่ใช่ใครอื่นวรภพวิริยโรจน์ครับ ท่านต่อไปวิสุทธิ์ตันตินันท์ครับ ธีระสุทธีวรากูลครับ และอีกหนึ่งท่านครับเพียงพนอบุญกล่ำครับ ไปถึงด้านที่สองครับ ด้านประชาธิปไตยและความมั่นคงใหม่ แคนดิเดตรองนายกรัฐมนตรีด้านประชาธิปไตยและความมั่นคงใหม่พิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ ผมเชื่อว่าทีมบริหารด้านประชาธิปไตยและความมั่นคงใหม่ น่าจะมีบางท่านที่คิดถึงแต่อาจจะไม่ได้มาเป็น speaker ในวันนี้ขอประกาศชื่อแรกครับรังสิมันต์ โรม วิโรจน์ ลักขณาอดิศร หริศ วัชรสิงห์ครับ มุนินทร์ พงษาปาน ภัทรพงษ์ ลีลาภัทร กิติชัย เตชะคุณวณิชครับ และนาวาโทกิติพงศ์ปิยะวันโนครับ นอกจากทีมบริหารครับ เรามีที่ปรึกษานโยบายด้านประชาธิปไตยและความมั่นคงใหม่ด้วย พลอากาศเอกภูริทัศน์จันแก้วครับ และคนที่มาเป็นที่ปรึกษาภายนอกพลโทพงศกรรอดชมพู่ ด้านที่3ครับด้านคุณภาพชีวิต แคนดิเดตรองนายกรัฐมนตรี ด้านคุณภาพชีวิต เดชรัตน์สุขกำเนิด มา